คือยังอยู่อุดรเห็นว่ามันพัดฮอดรถซาเล้ง
ไปอยู่ไส
ฮะ อุดร พายุอยู่อุดรไหม
ถ้าไปอยู่ไสฝนตกมั่ง
ฮะ
เขาจะไปอยู่ไสห้าฝนตก
เมียบ้านซะเนาะเขามันตรงนี้
ห้ามไปบ้านเลย
ไปท่านตากแม่มัน มันนี่บ่เดียวบ่อ่อน
เรา 4 โมงน่ะฝนสิมารอรอเด้อถ่ายอยู่เด้อ
เอา โอ้ให้มันตกหลวด
ถ่าฝนแหม 4 โมงสิมาแหม
ให้มันตก ให้มันตกให้น้ำเต็มโอ่งเลย
ถ่าฝน
แดดก็เข้าห่ม บดก็เข้าห่มมื้อนี้เด้อ
เขาห่ม
ถ้าตกสองเที่ยนี่
ว่าน่ะ
น้ำท่านได้พอกระติกอยู่
เสียแขนยาวก็นุ่งบ่ได้มื้อนี้จากบ่มื้อวันฮ้อนสุดๆ
มันนี่ขนาด34องศาอยู่
มื้อนี้เอามื้อนี้เอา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 
มื้อนี้เอา เหี้ยหลาย
มื้อนี้เอาเอาเอา
เขาเจ้าพ่อแย่น พะโย เราก็ตัดแล้วมันปลูกมันเหรอวะ
แม่โย
เห็นแต่อีเปียวขี่รถไปทางของ
ไปยังเพียวอ่ะ
มันไปตัดลูกมันแต่งสุดเสียขี่มอไซค์ผมปลิวหน้าผากวนๆไป
เฮ็ดเวียกเป็นอยู่บ่วัน
มันก็สิเฮ็ดเป็นแต่ มันสิไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วฮ้อนมันก็สิเซาห่มซะ ไม่ใช่ ไม่ คิดว่ามื้อนี้มันสิตกบ่ฝน เอ้าคิดว่ามันสิตกบ่มื้อนี้
มันเหมือนกันนะ
ผมว่า
มันบ่เป็นเด้นี่แม่นบ่
ฮะ
สถานการณ์ก็
นี่เด่นพนันบ่เป็นเด้ต้องหยังกันเอา
ผมว่า คันมันสิตกมันบ้านเราบ่เคยตกยามเว็นจักเที่ยดอกตกยาม คันมันสิตกแรงมันตกยามคืนยามแลงแหละเบิ่ง
ตกน้ำขึ้น
แต่ว่า คือมื้อนั้น แดดๆคันได้ตั้งเข้าป๊อบๆแป๊บมันเลยเหรอวะ
คือจำจ้ะ
เอามือที่มันตกไหม ว่านก่อนไหม ขนาดแดดบางครั้งแม่ยามสูง ตั้งเข้ามาเห็นบ่อ้อมข้างอ้อมเอว
สองรอบแล้วรอบนึงยายสมตายแล้ววันนี้รอบนึง ก้อนมันนั่นนี่จ้ะ
เอามีสมตายฝนตกอยู่ติ ตกตอนไหนวะ ฮะ
ตายจังเลยรุ่นมันก็ตกอะ
มันตกแตะหึง แม่สมตายฝนตกอยู่ติ แม่สมตายมือมาลำบ้านหุ่นเตยได้แม่นติ แม่นตัวน่ะ ฝนตกสายเก่นหน้าห้านนี่บ่มีฮอดเม็ดฝน
ตกก้อนนั่นเอง
เดาต้นเนี่ย
ตกมันล้วนหุ่น
มือเอา คือว่าตกมือเมียสมตายแต่เมียสมตายกับมือบุญบ้านเตนตัวเนาะ แม่นบ่ซั่น
ตกน้ำเลี้ยม
ตกตอนไหนวะ เว้น แม่นบ่
ตอนที่แรก
ตกตอนไหนบ่
อีกจักตากะว่ะ
ฮะ
อีกจักตา
ครับ
ให้เราสองตา
หนึ่ง เอ้ย
ไหนเปิดเรื่อง
เมื่อกี้ก็ใจหรอก
อีกจักสามมัดเนาะตาไปจักสามมัดเนาะ
อร่อย
นี่ไปโซ่
ได้เบิดก็เนาะคั่นน่ะ ได้เบิดก้อนคั่น
บ่พอหรอก
ได้เบิดก้อนคั่นน่ะ
ขนม
มันไม่เสียบ่แม่นอยู่ว่าไง ยัง
ครับ จับไป ฮะ ลุยต่อทำนี่ก่อน ไปตัวเดี๋ยวฝนสิห้ำ